ที่นอนยางพาราที่ให้การสัมผัสแน่นนอนสบาย รองรับสรีระ ลดอาการปวดหลังตื่นนอน แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน ที่นอนยาง PE รุ่น Berlin มีคุณสมบัติยืดหยุ่นและทนทาน ช่วยให้การนอนหลับพักผ่อนของคุณมีความสบาย และรองรับสรีระได้ดี ความหนาของที่นอนตัวนี้ค่ะ มีให้เลือกถึง 2 ขนาดด้วยกัน คือขนาด 4 นิ้วและขนาด 6 นิ้ว ตอบโจทย์ทุกความต้องการในการนอนหลับ ซึ่งการออกแบบใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยทำให้ที่นอนมีความนุ่มสบาย แล้วก็ไม่ทำให้คุณรู้สึกเมื่อยล้า แม้ใช้เวลานาน ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่นอนผลิตจากวัสดุที่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารพิษเหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยรวมถึงเด็กเล็ก และสำหรับการดูแลรักษา สามารถทำความสะอาดได้ง่าย สามารถเช็ดหรือดูดฝุ่นเพื่อรักษาความสะอาดได้ตามปกติ เพื่อความสดชื่นและได้รับกำลังที่สดใหม่สำหรับการนอนหลับพักผ่อนเราอยากให้คุณสัมผัสการนอนหลับพักผ่อนอย่างแท้จริง สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลยนะคะ